สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าสวิตช์ให้กับ วิทยุ opentx นะครับ ก็ตัวนี้ตัวอย่างก็เป็นของ X7 นะครับ FrSky นะฮะ ถ้าเป็นของ Radio Master อะไรก็หน้าจอก็คล้ายๆกันนะครับ หน้าเมนูนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะฮะก็เอาอันนี้ไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ โอเค การใส่สวิตช์นะครับทำ สมมติผมจะเอา servo ตัวนี้ ทำเป็นประตู บนเครื่องบินนะครับคือเป็นเปิดช่องปล่อยของนะฮะ นะครับปล่อยพวกร่มปล่อยพวกของอะไรอย่างเงี้ยครับปล่อยเหรียญปล่อยแบงค์เลยครับโปรยแบงค์ นะครับ โอเค สมมติผมจะเอาไว้ที่ช่อง5นะครับผมก็เสียบไปที่ receive ที่ช่อง5นะฮะ นะครับ เปิดวิทยุให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เสียบ receive นะครับเสียบแบตนะครับ
สัญญาณกลับมาแล้ว
อันนี้จะเป็น นี่นะครับ สมมุติเป็นช่องปล่อยของนะครับ servo นะครับ ก็เข้าไปที่เมนูของตัวลำนะครับเช่นอันนี้เป็นเทนเนอร์นะครับ โอเคครับ กดไปนะครับ จนถึงหน้า mix นะครับเมื่อกี้เราเสียบไปช่อง5ใช่ไหมครับ เราก็หมุนไปที่5นะครับแล้วก็ กดค้างครับ มันก็จะเข้ามานะครับแล้ว บรรทัดแรกอันนี้คือตั้งชื่อนะครับเผื่อบางคนมีสวิตช์หลายอันนะครับเช่นช่องปล่อยของปล่อยควันเปิดนั่นเปิดนี่นะครับ ก็อันนี้ก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับหรือจะไม่ตั้งก็ได้นะครับ สมมุติผมจะตั้งไว้ตัว G นะครับ GATE นะครับที่แปลว่าเกตประตูนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้ซอส ตรงนี้ก็คืออยากจะเอาสวิตช์ไหนให้มันเป็น ทำงานกับตัวนี้ก็ใส่ไปครับ ผมจะใช้สวิตช์2จังหวะตัวนี้นะครับ นะ ก็จะสังเกตว่ามันก็มาแล้วนะครับพอใส่สวิตช์ปุ๊บมันมาเลยนะครับ กดแล้วก็กดออกมาหน้านี้นะครับกดออกมาหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ ดูสวิตช์นะครับ นะครับ ถ้า เป็นสวิตช์3จังหวะมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ของ FrSky ตรงนี้มันจะเป็น3จังหวะนะครับ เราเลือกสวิตช์ตรงนี้นะครับใส่สวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์ A นะครับ ดูนะครับ servo มันจะทำงาน3 step นะครับ1 2 3นะครับ พวกนี้สามารถเอาไปตั้งค่าแยกย่อยได้ว่าจะให้มันเปิดตรงกลางมาเท่าไหร่สุดเท่าไหร่นะครับแต่ในเบื้องต้นผมจะใส่เป็นสวิตช์2จังหวะนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็คราวนี้พอใส่สวิตช์ไปแล้วเนี่ย ช่อง 5 ใช่ไหมครับ แล้วก็ สามารถสับ trim ตั้งร้อยลบร้อย end point อะไรได้นะครับ ก็คือเข้าไปที่หน้านี้นะครับ ช่อง 5 นะครับ ตั้ง reverse servo นะครับ เผื่อว่ามันกลับด้านกันนะครับ ถ้า reverse ก็ เลื่อนมาตรง direction ตรงนี้นะครับ ดูนะ ผมจะกลับทิศมันนะครับ กลับด้านแล้วนะครับ นะครับ อันนี้คือ reverse ช่องนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ตรงนี้เป็น ตั้งค่าระยะกวาดนะครับ ที่ว่า100ลบ100นะครับ ก็ servo มันก็จะนะครับ servo มันก็จะ ขยับขึ้นมานะครับ โอเค ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าเกิดไม่ตั้งร้อยลบร้อยตรงนี้เราก็ไปตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ กดออกจากหน้านี้ก่อน ตรงนี้นะครับ ช่อง mix เหมือนเดิมนะครับ ต้องตรงค่า weight นะครับ ก็สามารถทำทีเดียวก็ได้นะครับ ตั้งค่าการกวาดนะครับ มันก็จะกวาดแคบขึ้นนะครับ ถ้าเยอะมันก็จะกวาดมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ การใส่สวิตช์นะฮะ ครับ ขอบคุณครับ